สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคย เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยครับผม เมื่อวานไปทำธุระมา เข้าขนส่ง ตรวจสภาพรถต่อภาษี รถต่อภาษีมิเตอร์ แจ้งขอเปลี่ยนป้ายทะเบียน ทะเบียนเก่ามัน ซีดมันชำรุด ก็เลยขอเปลี่ยนใหม่อยากได้ใหม่ครับผม ก็เลยวุ่นๆทั้งวันเลยครับเมื่อวาน ไม่ได้มา ลงคลิปเลยครับผม วันนี้เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม วันเสาร์เหงาได้ไง เหมือนเดิมเหมือนเคย ใครจะติดต่องานออกต่างจังหวัดหรืองานเหมาหรืองานเหมาเที่ยว ไปทำธุระติดต่อมาได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานนะครับผม การันตีด้วยผลงาน เข้าไปดูรีวิวได้ที่ แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม เป็นเพจนะครับผมเข้าไปดูรีวิวได้เลยครับประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่ท่านจะใช้บริการเรา วันเสาร์เหงาได้ไง บรรยากาศก็วันนี้น่าจะร้อนนะครับผม บอกไว้เลยน่าจะร้อน หมวดวางป้ายทะเบียนเขาหน่อย <laughs> ชีวิตคนขับรถนะครับผม เนี่ยจะมีเวลาไหน มาถ่ายคลิปครับผมมันก็ต้องอาศัยช่วงว่างๆไม่มีผู้โดยสาร หาจังหวะว่างไม่ค่อยจะมีครับผม เรา ไม่ใช่ทำอาชีพ YouTube อย่างเดียว อาชีพหลักคือขับแท็กซี่ครับผม มันอยู่กับผู้คนครับผมมากมาย คนนู้นขึ้นคนนี้ลงคนนู้นลงคนนี้ขึ้นไปแบบนี้ครับผม วิวัฒนาการ เราถ้าเรา ถ้าเรา ลดมาเอาอันใดอันหนึ่ง เราก็ จะไม่มี โอกาสที่จะได้เงินครับผมนะเอาทองสองอย่างเลยครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูกครับเอาสองอย่างเลย ถ่าย YouTube ด้วย ขับรถด้วย พี่น้องก็อย่าลืมเข้ามาดูและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ขาดอีกสองร้อยแปดคน จะครบหนึ่งคนเอ้ยหนึ่งพันคนติดตามครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม รถก็จะขับคลิปก็จะถ่ายพุ่นแล้ว เอาบรรยากาศมาให้รับชมเฉยๆครับอยู่ถนนสงขลาครับมุ่งหน้าดอนเมืองครับตอนนี้ เพราะบ้านอยู่ใกล้ๆสนามบินดอนเมือง ใครบินมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดติดต่อมาได้เลยครับผมศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ชื่อนี้การันตีครับผมปลอดภัยแน่นอน หรือว่าท่านใดตกคมตกเครื่องอยากให้ไปส่งต่างจังหวัดติดต่อมาได้เลยครับผม นี่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องดูแลสุขภาพนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ